สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้ครับผมมีโอกาสได้ไปเช่าพระ หลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผมชอบมากๆอีกหนึ่งอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ เรียกว่ารุ่นใบสาเกนะครับ เหรียญใบสาเกหลวงปู่ขาวอนาลโยปีสองหนึ่งนะครับ เหรียญนี้จะสร้างมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผม มีการจัดสร้างในปีนั้นรุ่นรุ่นที่มีการจัดสร้างพร้อมกันมี อ่าเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อเหรียญเม็ดแตงเหรียญ เม็ดแตงใหญ่เม็ดแตงเล็กนะครับ ที่ราคาแพงๆครับเหรียญนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่มีการจัดสร้างใน ปีเดียวกันนะครับผม อ่าสำหรับเหรียญนี้นะครับ มีการจัดสร้างเนื้อ ทองแดง เนื้อ ทองฝาบาทนะครับหรือเนื้อทองเหลืองนะครับ แล้วก็เนื้อนวะเนื้อเงินนะครับ นวะไม่แน่ใจว่ามีไหมนะครับ แต่เหมือนเหมือนจะเคยเห็นผ่านๆนะครับ แล้วก็มีเนื้อเงินนะครับ เดี๋ยวจำนวนจำนวนการจัดสร้างเนี่ยผมผมไม่มั่นใจนะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมมาเจาะในรายละเอียดการดูเก๊แท้ดีกว่าครับ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้มีเก๊นะครับ มีทั้งต่อโค้ดแล้วก็ไม่ต่อโค้ดนะครับ ส่วนมากนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลืองส่วนมากจะไม่ค่อยมีต่อโค้ดนะครับผม อันนี้เนื้อทองเหลืองนะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีต่อโค้ดนะครับ อันนี้มีพิเศษต่อโค้ดตรงนี้ครับ ต่อโค้ดออ่างนะครับ พระแต่ละองค์อ่าชุดนี้ที่ผมได้มาสวยแชมป์ทุกองค์นะครับ จะค่อนข้างสวยนะครับ ทองแดงจะต่อโค้ดตรงนี้นะครับ แต่ที่ผมได้มาเป็นธรรมดาไม่ต่อโค้ดนะครับ แต่ว่าสวยแชมป์ๆดูผิวครับ โอ้โห จี๊ดมาก จี๊ดจี๊ดเลยนะครับ ผมจะเจาะในรายละเอียดของการดูเก๊แท้ไปเลยนะครับ ไม่ต้องมา อ่า ไม่ต้องมาสนใจว่าพระจะสร้างกี่เนื้อกี่เนื้อนะ เพราะว่า ผมไม่ไม่ ไม่ทราบรายละเอียดที่แน่ชัดนะครับ ว่ามีการสร้างจำนวนกี่เนื้อนะครับ แล้วก็กี่องค์นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ พระรุ่นนี้นะครับ หยิบเหรียญขึ้นมานะครับผม หยิบเหรียญขึ้นมาดูดูความเป็นธรรมชาติของผิวนะครับ ความทำเป็นธรรมชาติของ ของพิมพ์ของเหรียญของเนื้อนะครับ ถ้าเหรียญเป็น ในลักษณะของสภาพที่สวยๆแชมป์ๆจริงนะครับ เราดูขอบเหรียญนะครับ จะ มีความแตกต่างของเนื้อพระนะครับ จะเป็นออกลักษณะของเนื้อส้มๆ ผิวทองแดงส้มๆใหม่ๆ ยังไงไม่รู้ แต่เป็นเหรียญเก่านะครับ ปียี่สิบเอ็ดนะครับผม เหรียญในสร้างในปีนั้นครับ อ่า อย่างแรกนะครับ ดูจุดนี้เลยครับผม ดูตรงซอกคอของหลวงปู่ อันนี้คือจุด จุดที่ดูเบสิกเลยนะครับ เบสิกเลยนะครับผม ซอกคอหลวงปู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นเหมือนสายฝนนะครับ เต็มซอกคอเลยนะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ สายฝนเต็มซอกคอเลยนะครับ เหมือนเส้นสายฝนนะครับ เต็มเลยนะครับ ดูตรงนี้จ่ายตังค์ได้เลยนะครับผม เก๊ถอด ติดแต่ไม่คมแบบนี้นะครับ ดูความคมของรอยย่นของอันนี้ครับ เป็นการแกะออกมาได้สวยมากครับ เหมือนหลวงปู่มากๆเลยนะครับ ขอบตัดไม่ต้องไปสนใจครับพี่ ขอบตัดไม่ต้องไปสนใจครับ รุ่นนี้ดูตรงนี้จบเลยครับ จะมีเส้นตรงนี้ครับผม อันนี้เก๊ถอดติดเหมือนกันนะครับ ติดแต่ไม่คมนะครับ เป็นเส้นเหมือนทางรถไฟเนี่ยครับ วิ่งลงมาก็แล้วก็จะมีจุดตรงนี้ครับ นี่ครับเห็นจุดไหมครับ จุดตรงนี้ครับผม แล้วก็หลายๆเหรียญที่เห็นมา ทอธงตรงนี้จะซ้อนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ หัวทอธงจะซ้อนครับผม ดูผิวผ้าครับ โคตรสวยเลยครับ หัวทอธงตรงนี้จะซ้อนขึ้นมานะครับ นี่นี่นี่ตรงนี้ ปึ๊บ นี่ครับ เห็นไหมครับ หัวตรงนี้จะซ้อนขึ้นมาครับผม แล้วก็ที่ผมบอกว่ามีจุดดูจุดตรงนี้ครับ จุดตึ้งตรงนี้ครับผม แล้วที่อ่าที่เห็นเป็นจุดใหญ่ๆที่หยิบเหรียญขึ้นมาแล้ว ถ้าไม่มีตรงนี้วางเลยนะครับ ถ้าไม่มีเส้น ตรงสัตอ่าไม่หันอากาศตรงนี้เส้นออกมาตรงนี้นะครับ วางเหรียญได้เลยครับ ไม่ต้องจับ เก๊เลยครับ ถ้าไม่มีตรงนี้ เผื่ออนาคตเก๊ดีครับ เผื่อมีตรงนี้นะครับ ก็มาดูรายละเอียดที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ ทางรถไฟตรงนี้ครับ แล้วก็ดูเส้นสายฝนตรงซอกคอตรงนี้ครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าเหรียญอื่นมีไหมครับ เดี๋ยวมาลองอ่า เนื้อทองเหลืองดูแล้วกันครับผม มาดูครับว่ามีไหมนะครับ เส้นสายฝน อ่า เห็นไหมครับ ชัดเลยครับ ทองเหลืองนี่ชัดเลย เส้นสายฝนเต็มซอกคอหลวงปู่เลยนะครับ เส้นสายฝนเต็มซอกคอเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหลังครับ นี่เห็นไหมครับ ทางรถไฟ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ผมพยายาม <laughs> จะทำให้ชัดที่สุดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นตัวหนอนไหมครับ แล้วก็จุดตรงนี้ครับผม เดี๋ยวมาดูทอธงซ้อน ไม่รู้ว่าตรงนี้ติดไหมครับ อ่า ติดเหมือนกันครับผม ติดเหมือนกันนะครับ ทอธงซ้อนตรงนี้นะครับ แค่นี้ครับจ่ายตังค์ได้เลยครับผม เหรียญใบสาเกหลวงปู่ขาวครับ ต้องดูอะไรเยอะแยะครับผมดูแค่นี้จ่ายตังค์ได้เลย เป็นทุกเหรียญนะครับที่ผมบอกมีเหมือนกันทุกเหรียญครับ นี่ครับเส้นสายฝนเต็มซอกคอครับ ขอบตัดไม่ต้องสนใจครับพี่ๆดูตรงนี้จบเลยครับ นี่ครับทอทงซ้อนอันนี้ชัดเลยครับ ดูแค่นี้จ่ายตังค์ได้เลยครับ อย่าลืมนะครับว่าหยิบเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมา จุดแรกที่พิจารณานะครับ ไม่ดูตรงสายฝนตรงนี้ก็อ่า ไม่ดูสายฝนตรงนี้พี่ก็พลิกข้างหลังขึ้นมาเลยครับหยิบข้างหลังขึ้นมาปุ๊บ ไม่มีตรงนี้วางเลยครับเห็นไหมครับ เส้นเกินตรงไม่หันอากาศแกะบล็อกพาดหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ถ้าไม่มีตรงนี้วางเหรียญได้เลยครับเก๊เลย แต่ถ้ามีตรงนี้ก็คุยกันอีกทีเรื่องราคานะครับผม สำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็ราคาเล่นหากันเมื่อก่อนไม่แพงนะครับตอนนี้เริ่มขยับมาหลักพันกลางๆหลักพันต้นๆแล้วนะครับ เนื้อ หลักๆเนื้อเงินเนื้ออ่า นวะนะครับก็ไปหลักหมื่นแล้วนะครับผม ไว้มีโอกาสมา ทำคลิปดีๆให้ พี่ๆเพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับขอบคุณครับ